แบ่งกันคนละเที่ยวถูกรางวัลที่หนึ่งคนบ้านบ่อด้วย รู้สึกจะเป็นคนบ้านบ่อด้วย น้องมะนาวเนี่ยน้องมะนาวแต่บ้านอยู่บ้านบ่อจะไปทำงานกับทุ่งแบน นี่ถูกนี่ กำลังกลัวไม่ถูกหวยต้องย้อนมาไอ้นี่เรื่องจริงนี่สองคนเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่ด้วยกันนะหวยไปคนมันก็ถูกอะ บางกระเจ้าบางกระชอมาอีก100
ไปดีเดินไปเลย
คนมันมีบุญเนี่ยมาต้องขับมาเดี๋ยวคนนั้นก็ถูกหวย สอยเทพกาญจนา แล้วทำงานด้วยกันออฟฟิศด้วยกันแม่ค้าหวยไปขายแบ่งกันคนละเที่ยวถูกรางวัลที่หนึ่งคนละใบคิดดูอะ ปากต่ออีก100ขอให้โชคดีนะครับขอให้ถูกหวยนะขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะครับโอ้ลูกชายน่ารักมากอ่ะถ้ารักดีถ้าวัดรักดี อยู่ที่ไหนพี่มาจากไหนเนี่ย อยู่สวนส้มคนสวนส้มอีก50 บาทกำลังเดินโอ้นึกจะเอาเก่ารักแสนพระป่าไม่ต้องเลยนะ ถ้าเก่ารักแสนพระป่าฉันว่าไม่นะพี่อยู่ที่ไหนก็ด้วยนะใครรับแต๊ะเอียมาแล้วเนี่ยมาทำบุญกันด้วย ใครรับแต๊ะเอียมากน้อยวันนี้มาทำบุญมาปิดพระป่ามาปิดทองอย่าลืมบูชากันโอ้โหทองด้วย กำนันเบน กำนันเบนหลานมาอยู่ที่ไหนกันจ๊ะนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ของจังหวัดนะคนของจังหวัดบ้านแล้ว กำนันเบนรับหน่อย ขอบคุณมากครอบครัวจากของจังหวัดมาจากบ้านแพ้วสมุทรสาครโอ้โหขายดีไม่เห็นลูกสาวเดี๋ยวเอาคุณโจก่อนคุณโจอยู่ที่ไหน
ไปดูคอนเสิร์ตไปเดินไปอย่าเกาะกันอย่าเกาะกันเดินดีๆ เออ วิเดินดีๆอย่าเกาะเดี๋ยวเดินไม่ได้นะ
ยังไม่ฉายยังไม่แสดง นะมาตรงนี้มาทำบุญที่ไหนกันเนี่ยอยู่แม่กลอง เมื่อกี้นี้สมุทรปราการมาจากสำโรงแต่นี่มาจากแม่กลอง พระพรหมอุดมโชค ชุดละ39ไปไหว้พระพรหมอุดมโชคเนี่ยพระพรหมเนี่ยนะครับหรือใครจะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณเครื่องบวงสรวงชุดละ39เหมือนกันสีแดง ไหว้ท้าวเวสสุวรรณสีเหลืองไหว้พระพรหมนะครับไหว้ทั้งสองชุดเลยครับไหว้ทั้งพระพรหมไหว้ทั้งเวสสุวรรณนั่นแหละไหนๆมาแล้ว นะครับมาแล้วเนี่ยไม่ถึงร้อยชุดละ40นะครับมัน39อ่ะก็ทำบุญไป40 บาท ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ40 บาทไหว้พระพรหมอุดมโชค40 บาทอย่างเครื่องบวงสรวงและเครื่องเซ่นไหว้ บวงสรวงเราไปขอพรขอบารมี เดี๋ยว สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัว นะครับ แล้วเราก็จะทำมาเยอะแล้วบุญเยอะแล้วนะครับ แต่ทำให้เจอปูไม่ไปไหนเสียเหมือนเงินที่ฝากไว้ธนาคารเนี่ยโอ้โหบางคนฝากเป็นพันเป็นล้านเป็นแสน แต่ฝากอีกก็ไม่เป็นไร ฝากอีกไปได้หมดแต่ธนาคารเนี่ย ได้ส่งได้แต่ถ้าฝากไว้ในกองบุญกองกุศลเนี่ยนะครับมันติดตัวยังพบได้นะครับ ตามไปบัญชี
เวลาไม่ถ่ายอย่ามายืนใกล้กล้องดิ
นะไปอยู่บนสวรรค์ชั้นไหนก็แล้วแต่ก็จะมีกองบุญ กองบุญกองกุศลในบัญชี ตรงนี้ติดตามให้เราได้ใช้บุญ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะพรุ่งนี้มาใหม่นะพรุ่งนี้มาอีกนะ พรุ่งนี้มาเปล่ามาใช่ไหมผมจะได้ไม่มา โอ้ โหน่ารักจริงๆคุณชัยมงคลนะครับเชิญครับเชิญได้เลย นะ นะครับมาวัดบางละคอยยืนยันได้เลยมีความสุขได้บุญด้วยมีความสุขด้วย นะมาฟังใกล้ๆนะครับมาฟังใกล้ๆนะครับเราไม่ต้องเกรงใจโอ้โหสวัสดีจ้ามาจากไหนนะจ้าคนสวยอ้าวถามอยู่ที่ไหนอะ ลูกน้องชายก็ผ่านไปก็ยืนยันแล้วนะ น้องชายขอบคุณจ้าคนน้องชาย ทำบุญมาอีก100นะครับ แต่มาจากไหนแล้วมารายงานตัวกันหน่อยนะ มาบอกกล่าวเล่าถึงให้หลวงพ่อรอคนชาติไหนก็ได้ครับตอนนี้ พูดไทยชัดกว่าพวกเราอีก เขามีพาสปอร์ตแล้วไปไหนมาไหนได้นะนะครับไม่ต้องกลัว แล้วคนนี้ของคนนี้มาจากไหน ปากบ่อนี่น่ารักคนปากบ่อนี่ใจบุญนะ แล้วอย่าลืมไปเที่ยวงานวัดปากบ่อเขาด้วยนะเดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวจะมาเที่ยวแบบวัดชัยวัดบางตะคอยวัดเดียวแล้วปากบ่อก็มีงาน วันหลังก็ไปยังมีหลายวันมาเที่ยวบางตะคอยก่อนขอบคุณนะใหญ่ๆคนปากบ่อเมื่อกี้เนี่ยมาทำบุญคนละร้อย คนนี้อยู่ที่ไหนลูก วัดโน่ม วัดโน่มลูกหลานหลวงพ่อตวน ลูกหลานหลวงพ่อตวนมาแล้วขอบคุณลูก ขอให้โชคดีนะเนี่ย คนบางกระเจ้าเอาอีก40ลูกหลานคนบางกระเจ้าอีก40ลูกหลานหลวงพ่อตวน100ขอให้โชคดีนะขอให้โชคดี มีความสุข ได้มาช่วยเป็นธุระ สั่งสมบุญบารมีกันก่อน ไขว่คว้าเอาไว้นะครับของดีๆบุญกุศล หลานไม่ยอมอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอยู่ที่ไหนกัน มาช่วยที่ใครเอ่ย แล้วจะเป็นใครล่ะ จะส่งให้มาที่ประจำอ่ะ